สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ พบพ่อกับซองสานีป่าบรรยากาศยาม เศร้าๆจักหน่อยยามสวยๆอะไรท่านผู้ชมจักเศร้าจักสวย เพราะว่าตะเวนขึ้นเฮิงเติม เมื่อนี้เฮาก็สิเมื่อหน้าเหนือเนาะ สิเมื่อเบิ่งสวนมัน ที่ว่าสนีมาปลูกไว้ยามแล้งปีกายท่านผู้ชม อยากมาเบิ่งว่ามันสิ พอกลหรือยังเพราะว่าเขาเจ้ากลกันแซวแซวเลย สนี่กะ อยากกลแล้ว เอฟ ซี มาเบิ่งนำกันเด้อว่าซัมนี่ ซัมนี่กลได้หรือยังหรือว่าแนวไหนเนาะ เพราะว่าเฮากับบ่ฮู้กับบ่ เพราะว่าอัน <coughs> เฮ็ดหน้าปีแรกเนาะกับบ่ฮู้ว่า พอกลได้หรือว่าแนวใด ก็จะให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำกันว่า มันได้หรือยังสำนี้ มาผู้เดียว น้องกิ๊กกี้บ่อยู่ น้องกิ๊กกี้เพิ่นไปขายของน้ำแม่เพิ่น เอาผู้เดียวกับซีนจันยานนี่จักหน่อย เอา เอฟ ซี นี่แหละเป็นเพื่อน เป็นหมู่ เป็นหมู่เป็นเพื่อน คือ มันสิย่ามเกี่ยวเขาแล้วมันก็สิเงียบนั่นนี่แหละท่านผู้ชม เราสิมาเบิ่งสวนบักถั่วปีแม่ใหญ่จืดนะแม่ใหญ่จืดบอกให้มาเบิ่ง ว่าเป็นอะไรมาเก็บน้ำอะไร มาเบิ่งสวนมันทั้งสองอย่างท่านผู้ชม <coughs> โอ้บ่ได้เห็นปะเตี้ย ปะเตี้ยกับพัวเพิ่น ปะเตี้ยกับพัวเพิ่นอันกำลังเจาะเตา อ่ะ โอ้ ขี้ซี่เอาเห็นขี้ซี่ท่านผู้ชม ขี้ซี่ย่อยเลยได้นี่นะปะเตี้ยเอ้ย นั่นน่ะต้นน่ะก็มี สิมาเบิ่งอันมันนี่แล้ว ว่าใบมันหล่นทำได้ก็อยากกดแล้วว่าบ่มีเงินเลย ฮะ มื่นมือนี้ว้าย ธรรมทานงามแท้นี่ปะเตี้ย
มันเป็นเข่าเบิด
อืมเจ้าบ่ได้หวดมันบ่
ขวดมันขวดถึงโพดอาทิตย์หนึ่งยังมาแกะมีเวลา
งามอีหลีทานนะนะ นะท่านผู้ชม ปะเตี้ยกับผัวเพิ่นนึกว่าบ่มีไผอยู่ได
เก็บทาน้
โอ ยมือดำหนาดำหนากำเบิด
มือดำหนาดำหนาแดงพี่น้องเอ้ย มาเถอะ
จะขายสอบเนี่ยไรนี่ปะเตี้ย
ราคาดัง
ขายมันขายนี่
ตั้งมาเศร้าป่า
สาวสาวพันกี่บ่
ไม่ค่าดอก
อืม เฮาสิออกมาเบิ่งมันนี่แล้วเฮาก็อยากกดแล้วเฮาบ่มีเงิน
คนได้แล้วป้าได้
มันเนาะ
โอ้ยคนคนนั่นคนหนึ่ง
ไปสิมีเงินเลย
เกี่ยวเขาแล้วแล้วมันก็บ่มีเงินมีค้ำเลยก็อยากกลเพราะได้ใช้
โอ้ยลงมือวะ
เขาว่าโลหนึ่งสองพันปลายบ่สองพันเจ็ด ฮะ
ต้องเตะ
สองพันแปดบ่
มันลงเรียนไว้ในหูมัน
จังแล้วมันสิลง
อุ้ยหาลาพาวกลหัน
เขารู้ เขารู้สองพันเหรียญนะมันปีนะ
อืมปีกายนี่เขาเนาะบ่ได้เลยจังว่าจะ
ปีการนี่พันพันเจ็ดพันหก
มันหก
พันหกเต็งไปขายกับแม่น้องแกมบุ๋มน่ะ
ช่วงเขาปลูกมัน
แมน
ได้แล้วเขาดิ
อืมพันหก
สองเออสอง
เจ็ดพันก็คือเออ
สองพัน
สอง
สองพัน สองพันแล้วล่ะก็ลงมาพันหกพันเจ็ด
มันจะคนคนได้แล้วมันก่อนถ้าว่าจะปลูกไฟเนี่ย
เฮ้ยปลูกก่อนอาทิตย์เดียว
อ๋อที่เดียวมันก็แค่นี้
นะ เจ้าไปอันบุญเดือนนี้น่ะเดือนสี่บ่เอ้ยนุ่ม โอ้ยเขาเขาเขาปลูกเดือนนั่นแหละ
ไปบุญนาทีนั่น
เอ้ยนุ่มไปบุญเดือนหินเขาปลูกก่อนอาทิตย์เดียว
อะไรเรียก
นะ
เขาจะเอาใบมันหล่นไล่ของข่อยเลย
แม่นบ่นั่นแหละสิไปเบิ่งกันเด้อ
ใบมันหล่นไล่ของข่อย
เออสิไปเบิ่งนั่นแหละมาเบิ่งแล้วเดี๋ยวนี้จะกลเลยป้า อีพ่ออีแม่ไพ่ตู้บ้านนี่นะเอ้ยนุ่ม
ค่ะไปอีตู้น้ำ
มานะคอเด้อ เอา สมาอ้อมเจ้าบ่มีประตูทางเขาบ่ ไหนสาย บ่บ่สิรอดเขาเอาดอก ข้านคน เจ้าก็สิเมื่อไว้แต่บ่ เจ้ามาอันมันนะเฮาปลูกเดือนเดือนสี่ได้ทำส้ม พอดีพร้อมกับบุญ เพื่อนหิน เลย ผัวอันผัวปาเตี้ยบอกว่ามันเจ้าน่ะพ่อกลแล้วอ่ะสัแต่เขายังบ่ได้เห็นมันดอกกำลังสิไปเบิ่ง ให้เห็นแต่ป่าเนาะก็ให้เห็นสนีป่าแน่ กำลังย่างเราส้ม ย่างเข้าป่าพายกระต่าพ่อกระต่ากับผ้า ผ้าคือ ถือมาป้องกันตัว เพราะว่าเฮาหักกับเกลือไก่แล้ว เกลือไก่แล้วล่ะกะกลับเมื่อก็สิเอาอาหารให้ไก่กินอีกเนาะ ไก่สิฮอดแล้วแหละท่านผู้ชม บ้านนอกบ้านนาเฮาก็สิเป็นมีแต่ป่าแบบนี้อันนี้กันนาสนี ทางนี้นะนาสนี เพราะว่า เพราะมันเป็นมันเป็นป่า ยังบ่ได้ดำไห่ดำนาใส่ดอก เป็นป่าสนีมีแต่สิปลูกมันนี่แหละท่านผู้ชม ปลูกมันกับพ่อใหญ่จ่อย โอ้หมัก ป้าหมักผ้าประเตียสมาหลายแท้ หลายแห้ง มาสวนมันแล้ว นี่มันก็ได้ โอ้ยหญ้านี่คือหลายแท้เนาะ หญ้าที่มันก็อันก็ตีนเนี่ยนะท่านผู้ชม หลายแห้ง ก็ทุ่งเท้าก็ส่งเบิดเลย น่ะ สนี่ว่ายั่งเลยเนาะใบมันบ่ทันได้หล่น ฮะ กระบอกงามปานใดได้ท่านผู้ชม ป้าบักถั่วมันใหญ่จื้นท่านผู้ชมมาเบิ่งบักถั่วใหญ่จื้นในเด้ว ก็ก็ก็สมหกแท้นี่นะ อ้าหมากดิบหมากซุก หมากดิบสนี่ก็สิกินหลายบ่หาหลายหักบ่มาเก็บอุ้ยมันใหญ่จื้น จนว่ามันแก่เบิดท่านผู้ชม ถั่วเพิ่น เพิ่นมาปลูกไว้เพิ่นบ่ได้มาเก็บ บ่ เพิ่นบ่ได้มีเวลามาตรงนี้มีแต่ออกไปทางหน้าบอนไก่เขาอยู่ อืมสนี่ก็สิเก็บเมื่อยเพิ่นเลย นี่ โอ้หญ้ายัง หญ้าติดเสือ อืม แก่เบิดมา ต หลายหลายแก่เบิดเลย เพิ่นมาปลูกไว้ประมาณเครือหนึ่งหรือสองเครือนี่แหละท่านผู้ชม อืมนี่จืด มันกะบ่งามบ่งามท่านผู้ชมเอ้ย จักสิได้ทื่นหรือบ่มันกะ อะไร ต้นน้อยๆเพียไปตามขี้ดิน อันนั้นบ่อนคอกงัวอันนั้นน่ะบ่อนคอกงัว บ่อนคอกงัวก็สิงามแน่เนาะแต่ว่า อันนี้น่ะบ่งามอีหลี บ่งามแฮงท่านผู้ชมเอ้ย จักสิได้ทึนหรือบ่แล้วก็เป็นแบบนี้ นั่น มันมันขี่ล่ายโพด ขนาดถ้ามาเสียหญ้าแล้วนี่ท่านผู้ชมถ้ามันบ่มาเสียหญ้าแห้งบ่เป็นตาเอาเลย มันบ่งามมันขี้ลาย <coughs> โอ้โห มีแต่หญ้าปักตีนอันน่ะ หญ้านั่นนะ หญ้ายมตีนนะท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาเฮาบ่เป็นปลูกนะ เอายอดเอาแหยดมันมาปลูกมันโอ้ มันบ่โอเคเลย ลำมันไปซื้อมา ใหญ่เกินเก็บมาปลูก บอนมันงามอันนี้ บอนเพิ่นงามเพิ่นก็สิงาม อันนี้สิเป็นคอกงัวเนาะบอนคอกงัวเนี่ยเพิ่นสิงาม แต่ว่าบ่แม่นคอกงัวกับบ่งามท่านผู้ชมน้อยๆ ว่าบ่ใหญ่ปานใด อันนี้บอนเพิ่นงาม สรุปคือได้หมากถั่วจนเต็มกระตาท่านผู้ชมเลย อืม ถั่วแห้ง น้ำมันกับขี้ลายขี้ลายแห้ง ตอนนี้ชะนีกำลังสิย่างเมื่อ หมักหญ้าลายก็เลยได้ย่างออกมาทางนอกเพราะว่าบางหญ้าอันที่ว่า มันยมนะ อืมทางนี้แห่งขี้ลายแห่งบ่งามท่านผู้ชมเลย มันสมันบ่งามแท้ บ่งามแฮง ก็ก็ ย่างเมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อ เฮ็ดบดบ่ออกบ่เฮ็ดบดนี่ อะไรคลิปนี้เราก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนีป่ายด้วยท่านผู้ชม กล่าวคำว่าสบายดี